เด่นทุกหลัก สูตรที่สี่ หลังจากที่ได้นำเสนอไปแล้วทั้งหมด สูตรที่หนึ่งสูตรที่สาม แล้วก็นี่สูตรที่สี่นะครับ งวดที่แล้วก็เข้าอยู่ งวดนี้จะเป็นตัวไหน มาดูกันนะครับ ดูสถิติย้อนหลังงวดที่หนึ่ง เก้ากับสามออกแปดสี่สาม มาสาม งวดที่สอง แปดกับสองออกแปดหกสาม มาแปดครับ งวดที่สามสองกับหก ออกสองศูนย์เก้า มาสอง งวดที่สี่เจ็ดกับหนึ่ง ออกเจ็ดเจ็ดเก้ามาเจ็ด งวดที่ห้าสามกับเจ็ด ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ มาเจ็ดนะครับ งวดที่หก เก้ากับสามออกสามเจ็ดเจ็ด มาสาม งวดที่เจ็ดเก้ากับสามออกแปดเก้าสี่ ขอขอบคุณท่านที่โอนเงินมาช่วยค่ากาแฟนะครับ ขอบคุณทุกๆคน ขอให้โชคดีร่ำรวยนะครับดูเลขไอดีดี สูตรที่เข้า ก็ขอให้เข้าต่อนะครับ ห้าหกสามมาหก งวดที่เก้าหกกับศูนย์ ออกหกแปดเจ็ด มาหก งวดที่สิบสามกับเจ็ดออกสองสองเจ็ด มาเจ็ด สิบเอ็ดสี่กับแปดออกสามแปดแปด มาแปดนะครับ วันที่สิบสอง หกกับศูนย์ ออกสามศูนย์เก้านะ มาศูนย์ครับ วันที่สิบสาม เก้ากับสาม ออกสามห้าสอง อากาศหนาวมากครับเย็นยะเยือก สิบสี่ แปดกับสอง ออกสามเก้าสอง มาสองนะครับ วันที่สิบห้า ศูนย์กับสี่ ออกสองสี่หก มาสี่ สิบหก สองกับหก ออกสามสองสี่ มาสองครับ วันที่สิบเจ็ด แปดกับสอง ออกแปดห้าสอง มาสองตัวนะครับ วันที่สิบแปด สี่ กับแปด ออกแปดหกห้ามาแปด สิบเก้า เก้ากับสาม ออกสามห้าหก มาสาม วันที่ยี่สิบ ศูนย์กับสี่ ออกหกสี่หก มาสี่นะครับ ยี่สิบเอ็ด สี่กับแปด ออกเก้าเจ็ดแปด ยี่สิบสอง สองกับหก ออกหกเก้าหก ยี่สิบสาม ห้ากับเก้า ออกแปดเก้าแปด เก้า ยี่สิบสี่ หนึ่งกับห้า ออกหนึ่งสี่ห้าครับ มาสองตัวเลยนะ ยี่สิบห้า คืองวดวันที่หนึ่งธันวาหกแปด เด่นสามกับเจ็ด สามกับเจ็ด งวดวันที่ หนึ่ง ธันวาหกแปดนะครับ ที่แล้วมาสองตัว งวดหนึ่งธันวาหกแปด ลุ้นกันดูครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอโชคดีทุกคนครับ